ค่ะได้ค่ะ
สีผมแรงกว่าน้องมิวแรงมาก
สีผมแรง
ตีเธอใจร้าย
สีผมแรงกว่าสร้อยเพชรเลยเหรอ
อืม
อ่ะพร้อมนะ
ครับผม
อ่ะพี่มิว present สามนาที
ที่
วันนี้เรามีอะไรบ้าง
present สามนาที
เนี่ย
ก็มากับคอลเลกชันของ Bvlgari ครับคอลเลกชัน Serpent ครับผมก็เนี่ยที่มาเปิดงานเปิดไฟวันนี้ด้วย ก็มีทั้งกำไลแหวนแล้วก็สร้อยเลยครับผม อันนี้ก็คือมีพี่กาดยืนจ้องแล้วนะ
อ่ะเอานึกว่าเรา
แต่ละชิ้นมันมีความหมายอะไรยังไงอะพี่มิว
ก็ด้วยสัญลักษณ์ของ Bvlgari ครับผมก็จะเป็นรูปงูหรือว่า serpent หรือว่าอสรพิษเนี่ยครับผมก็จะเป็นธีมที่ผสมกับ high jewel ด้วย ก็จะมีเพชรประดับ อันนี้น่าจะประมาณ สิบสามล้านได้
พอใส่สิบสามล้านข้อมือแล้วมันมีความแบบ มือมือเป็นยังไงบ้าง
ยังไงอะ
มีความระมัดระวังครับ
เออ
คือคือ
ก็เสียวๆเหมือนกันกลัวเพชรหลุด
สิบสามล้านนี่คือแค่ข้อมือ
แค่ข้อมืออย่างเดียว
ใช่มีแค่อันเนี้ยครับ
อ่ะแล้วที่
แล้วทั้งตัว
สิบสามล้าน
ที่คอที่คอก่อน
ทั้งตัวน่าจะรวมกันยี่สิบอ่ะ
เนี่ยที่ที่พอประมาณสิบล้าน
ใช่พี่พอประมาณ อะไรห้า
ห้า
แหวน
อ๋อแหวน
คือตอนนี้คือเดินไปไหนมาไหนคือไม่สามารถเป็นส่วนตัวได้
อ๋อที่กัด
พี่กาดเดินตามเมื่อกี้เข้าห้องน้ำพี่กาดผมฉี่พี่กาดก็ฉี่ด้วยครับ
<laughs> ที่อยากได้บ้างไหมมิว
ได้ไหมครับ
อุ้ยพี่อุ้ย
ต้องอยากได้สิครับ
<laughs>
ไปใส่ก็เท่ๆดี
เออ
อันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบในเครื่องประดับทั้งหมดที่แบบสนใจมากที่สุด
สนใจเหรอ ก็ถ้าใส่ง่ายหน่อยก็เป็นแหวนครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวกำไลหรือว่าสร้อยแบบนี้อาจจะต้องใช้ออกงานอันนี้ก็อาจจะพอแบบใส่ไปไหนมาไหนได้บ้าง
อืม
แวบ
ชอบไหมคะคอลเลคชันนี้
ๆชอบสิครับผม ก็อย่างที่บอกไปเป็นตัวที่เป็นสัญลักษณ์ของ Bvlgari ด้วย ก็หลังๆเนี่ยก็จะเริ่มมีคอลเลกชันที่เป็นรูปงูเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ ที่ผมชอบคือความเป็นเกล็ดครับผม ถ้าดูดู detail ดีๆ
อืม
เกล็ดสวยมาก
แล้วจริงๆต้องดูที่สีมาสีเขียวเหนียวซับมาสำหรับเราตารางวันของเรา
วันนี้ได้วันนี้วันพฤหัสสีเขียวได้อยู่ แต่ห้ามแต่ห้ามใส่วันเสาร์
<laughs>
เอออ่ะพี่มิวถามอีกเรื่องนึงถามเรื่องโปรไฟล์จอ
เออ อ่า ค่ะ
เรื่องโปรไฟล์จอดำเหรอครับ
ดำ
ช่วงน่าจะเดือนที่แล้วใช่ไหมครับผมก็ตอนนั้นเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าเราอ่ะค่อนข้างจะเอาใจไปอยู่กับโซเชียลมากเกินไป
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นเสพโซเชียลเยอะมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าลอง มา social detox ดู
อ๋อคือเบรก
ใช่คือคือเบรกการเล่นโซเชียลซึ่งดีดีมากๆเลยนะ มันทำให้เหมือนแบบเขาเรียกว่าเหมือนจิตใจเราอะโฟกัสกับหลาย ๆ อย่างได้เพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็หลุดจากตัวโซเชียลได้ครับ
ย้อน ย้อนกลับไปอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราต้องดีท็อกซ์แล้ว
ตอนนั้นก็เอาจริง ๆ ก็ด้วยความที่เราเป็นคนที่อยู่ข้างหน้านะ มันจะทำให้มีคอมเมนต์หลาย ๆ อย่างเนี่ยเข้ามาเยอะมาก ๆ แล้วบางบางอย่างก็อาจจะแบบเอาออกจากใจไม่ได้อะเพราะว่าพอเราเป็นนักแสดงด้วยเป็นศิลปินด้วย เหมือนเวลาที่เราต้องไปทำการแสดงครับผมบางทีเวลามันมีอะไรที่มันอยู่ในใจ มันจำเป็นต้องเคลียร์ออก
อืม
แต่ว่าพอเคลียร์ไม่ได้ก็รู้สึกว่ากระทบกับงานเหมือนกัน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าลองโดยลองดีท็อกซ์
นั่นแสดงตลอดเวลาเราเก็บความรู้สึกไว้เยอะๆเลยเหรอ
แต่ก็
ใช่ครับก็อาจจะด้วยเรื่องเรื่องบทบาทในการแสดงด้วยบางทีเวลาคัดก็คัดไม่หมดนะแล้วหลาย ๆ อย่างที่กระทบกับใจเราอะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วคอมเมนต์ด้านลบมันมีผลมากแค่ไหนสำหรับมิว
ก็ถ้าเราจิตใจช่วงไหนแข็งแรงนะก็จะไม่ค่อยเป็นไรแต่ว่าถ้าช่วงไหนจิตใจแบบก็บอบบางอ่ะมันก็จะโดนอะไรพวกเนี้ยเข้ามาแบบทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจเยอะเหมือนกัน
อืม อืม แต่ที่ผ่านมาพี่มิวก็เชื่อว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันมากพอ
ใช่ใช่ครับ
แต่พอนั้นอันนึงมันโดนแล้วมันก็รู้สึกว่า
ใช่แต่มันก็จะมีจะมีช่วงที่รู้สึกว่า ใจเราไม่แข็งแรงเหมือนกันนะบางทีมันต้องบอกว่าหลาย ๆ คนที่รู้สึกว่าดูคนเนี้ยดูเข้มแข็งจังเลยบางทีเขาอาจจะต้องการแบบ คนที่รับฟังเขาบ้างเหมือนกัน
แล้วพอดีท็อกแล้วเป็นยังไงบ้างใช้วิธียังไงบ้าง
อุ๊ย ก็ตอนนั้นค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าตัดฉับเหมือนกันครับก็รู้สึกว่าเอ้ย
หักดิบ
อยากทำหักดิบอยู่ นึกคำตั้งนาน <laughs> หักดิบเหมือนกันครับผมก็ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเลิกเล่นเลยลบแอปทิ้งอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเห็น
แล้วจริงๆเลย
ลบทิ้งเลย
ทั้งแพลตทั้งแพลตฟอร์มมาไหนสีฟ้า
ก็สีฟ้าสีฟ้าแล้วกันเพราะว่าบางทีแบบเผลอๆเล่นมือถือก็กดปุ๊บเอาเข้าไปดูแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีเหมือนกันก็เลยตัดใจลบเลยแต่ถ้าแนะนำก็อาจจะแบบใช้การแบบค่อยๆเลิกดีกว่า ตัดฉับอาจจะแบบ
โหดร้ายไป
ใจใจ
แล้วนะวันนี้มันมันฮิวใจขึ้นมาไหม
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับตอนนี้
อืมแล้วอย่างนี้จะตั้งรับยังไงในเมื่อปีหน้าบทบาทการเป็นนักแสดงมันจะเข้มข้นกว่าการเป็นศิลปินแล้วนะ
ใช่อันเนี้ยคิดว่าอาจจะต้องปรึกษา acting coach หลายๆคนเพิ่มด้วยครับผมเพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาออกแล้วอ่ะแต่เวลาจริงเอาไม่ออก
อืมไม่งั้นพี่ถามเลยแสดงว่าทั้งเรื่อง ส่วนตัวแล้วก็เรื่องการแสดงมันรวมๆผสมกันไปโดยที่ไม่รู้จะจัดสรรอะไรก่อนใช่ไหม
ใช่หลายๆหลายหลายๆครั้งบางทีเราคิดว่าไม่เป็นแต่พอเรามาตกตะกอนจริงๆมันเป็น มันมันมันมีความที่แบบเอาเรื่องบางอย่างในที่การแสดงมาด้วยเอาเรื่องบางอย่างจากโซเชียลต่างๆมาปนไปปนมาปุ๊บตัดไม่ออกปุ๊บเอาพังหมดเลยไงทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าต้อง ต้องตัดให้ได้อะ
มันดิ่งถึงขั้นไหนอะ
ดิ่งถึงขั้นไหนเหรอครับก็มีแบบ ก็ช่วงก่อนหน้านั้นคือด้วยความที่เราเป็น burnout ด้วยไง มันทำให้หลายๆอย่างมันเป็นโดมิโนพอเหมือนเป็นเหมือนแบบเราจิตใจเราอ่อนแอจาก
อืม
burnout อยู่แล้วแล้วพอเจอ
อ่า
bad comment เข้ามาหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่เอาไม่ออกปุ๊บอะมันก็เลยแบบพังเป็นโดมิโนเลย
การที่ไปไปคุยกับหมอเนี่ยมันทำให้เราดีดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับเพราะว่าทางคุณหมอเนี่ยเขาก็จะรับฟังเราโดยที่เขาไม่ได้ตัดสินอะไรอะเพราะบางทีเอาพูดตรงๆนะบางทีเราไปปรึกษาคนนั้นคนนี้ปุ๊บ
อืม
เขาเขาจะมีแบบมี bias ของเขาว่า เออมีปักธงของเขาว่าแบบเขารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยถ้าเป็นเขาจะเป็นยังไงถ้าเรื่องเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้างแต่ว่าคุณหมอเขาจะเป็นกลางมากๆเลยก็เหมือนรับฟังเราเรื่อย
อย่างเคสของพี่มีต้องใช้ยาช่วยไหมหรือว่าแค่ได้ระบายได้คุยกับหมอได้ได้ฮีลใจแล้วอะไร
ๆอ๋อของผม ของผมยังยังอยู่ใน phase ที่ยังพูดคุยกันอยู่
ก็คือเข้าไปเคลียร์
ใช่ยังยังไม่ได้แบบถึงขั้นใช้เคมีใช้ยาอะไร
แล้วณวันนี้กลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออครับ
กลับมาเหรอ ตอนนั้นอ่ะถ้าหมดถ้าหาย ถ้าหายไปสักเจ็ดสิบแปดสิบตอนนี้ก็อาจจะกลับมาประมาณสักห้าสิบแล้วเหลืออีกนิดนึง
มาสิ อา อา
ณวันนี้กลับมามันมีเป้าหมายหรือว่าตั้งยังไงให้มุให้มองยังไงให้รู้สึกว่าไม่ให้มันเป็น
เออ
ไม่มา
แบด
ก็ตอนนี้ก็มาใส่ใจเรื่องงานเพิ่มมากขึ้นครับเราอะ โชคดีที่ได้เข้ามาอยู่ใน กองที่น่ารักมากๆทั้งตอนนี้ทั้งช่องเจ็ดทั้งช่องวันเลยทั้งสองไม่เต็ม
อืม
ทั้ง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 สองกองคือน่ารักมากๆครับแล้วแบบอย่างช่องวันเนี้ยเราอยู่ในกลุ่มคนที่เขามีความสามารถมากๆแล้วเขาตั้งใจในการทำงานมากๆแล้วเหมือนเราได้รับสิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ในตัวเราด้วยแล้วแบบยิ่งมีไฟในการแสดงพอเราโฟกัสเรื่องการแสดงอย่างเดียวผมก็เลยแบบทำหลายๆอย่างได้
มิวแต่แน่นอนการการเป็นนักแสดงอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมีคอมเมนต์ไม่ดีเข้ามาอยู่ได้เออแล้วเราเตรียมตัวตั้งรับกับมันยังไง
ใช่ใช่ ก็ด้วยความที่เราก็มีมีประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีแล้วนะครับผมก็เริ่มเริ่มรู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างตอนนี้ครับก็
อืม
เอาพูดพูดพูดตรงๆนะ ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่ต้องไปใส่ใจอ่ะ
อืม
อาเออ
มันช่วยถ้าถึงเวลาทำได้ไม่ได้ก็แล้วแต่เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าต้องทำยังไงแต่บางทีมันก็ทำไม่ได้บางทีเผลอ
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าต้องหักห้ามใจมากขึ้นแล้วก็มีสติเพิ่มมากขึ้น
อืม อืมไม่งั้นพี่ถามมิวมองบวกหรือว่ามองมองความเป็นจริง
ปัจจุบันนะมองความเป็นเอาจริงถ้าคิดตลอดมาก็มองความเป็นจริงแหละแต่ว่าบางทีก็อาจจะเผลอไป negative เยอะหน่อย
ความเป็นจริงทำร้ายเรา
เออ
ความเป็นจริงมันช่างโหดร้ายขนาดนี้
เออแต่ยังไงเราก็ ignore มันไม่ได้เหรอมิวคือแบบว่าเฮ้ยมองข้าม
ใช่เขา ignore บางบางบางทีมันแบบ เราต้อง move on ก่อนมันอาจจะไปถึง phase นั้นได้ครับผมอาจจะต้องเจอเรื่องบางอย่างก่อนแล้วถึงจะ ignore ได้เพราะเราผ่านความรู้สึกนั้นมาแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวมิวขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะคะ